ผ้าจกก็สวย
กะละแมก็อร่อย
บรรยากาศก็ดี
แต่ทำไมตลาดยังดูเงียบๆนะ สวัสดีครับ พวกเราทีมตลาดแตก ตัวแทนจากโรงเรียนรัฐราษฎร์อุปถัมภ์จังหวัดราชบุรีครับ
วันนี้เราจะมานำเสนอโครงงานเสริมสร้างอัตลักษณ์ชุมชน อนุรักษ์วิถีคนไทยยวน
ม่วนแหล่งภูมิปัญญา พัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล
พร้อมแล้วไปกันเลย เพื่อดึงดูดให้คนมาใช้บริการ ซื้อสินค้าและสานต่อความรู้
เราจะใช้ไลน์บอทเพื่อพัฒนาให้สามารถตอบโต้ และตอบคำถามผู้ใช้งานได้ สามารถเลือกดูสินค้าได้โดยตรงจากทางแอปไลน์ได้เลย
เท่านี้ยังไม่พอ เราจะเชิญชวนให้ผู้คนมาร่วมผจญภัยในสถานที่ต่างๆ สแกน คิว อาร์ Code ตามจุดที่ตั้งไว้ เมื่อสแกนเราจะได้รับข้อมูลของสถานที่นั้นๆ รับแต้มสะสม และสามารถนำไปแลกสติกเกอร์ และส่วนลดจากร้านค้าได้
นอกจากนี้พวกเรายังมั่นใจว่ากลยุทธ์และแคมเปญที่ดี ด้านการสื่อสารผ่านเทคโนโลยีและสื่อออนไลน์ สามารถช่วยโปรโมทอัตลักษณ์ของชุมชน พัฒนาเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกันครับ
ทีมของพวกเรามีความเชื่อในการพัฒนาเศรษฐกิจของชุมชน ด้วยการระเบิดจากข้างในสามารถเปลี่ยนชุมชนได้
กลไกการขับเคลื่อนนี้จะทำให้มีนักท่องเที่ยวและชุมชนเป็นแหล่งเศรษฐกิจ สร้างอาชีพ สร้างรายได้ ทำให้เกิดความยั่งยืนในชุมชนครับ